อดไม่ไหวจริงนะครับกับการป้องกันของยูกิคาวามุระนะครับชายที่สูงแค่ 172 เซนติเมตรแต่ได้ไปสู้ใน NBA นะครับดูครับไล่บอลนะครับดูการ defense ครับอย่างนี้ครับตรงนี้นะครับย้อนไปหน่อยนิดหนึ่ง จังหวะนี้เขาเรียกว่า over screen นะครับคือ พอยูกิคาวามุระเนี่ยโดนสกรีนใช่ไหมเขาต้องดิ้นออกมาข้างบน over ถ้า under คือลอดมาข้างล่างนะครับแต่ยูกิใช้การสู้นะครับ fight position นะครับที่จะมา over screen นะครับก็คือขึ้นมาด้านบนแบบนี้เนี่ยครับอันนี้คือ over นะครับเบียดหาช่องว่างแคบๆแล้วก็ไล่นะครับไล่มานะครับดูครับ172เซนนะครับจับกับคน180กว่านะครับสกรีนแล้วสไลด์วิ่งตามนะครับ ตรงนี้น่าสนใจนะครับถ้าเราสไลด์นะครับเราจะมาไม่ทันยูกิคาวามุระใช้การสไลด์ไขว้สับวิ่งนะครับ เนี่ยดูขาครับดูขาเนี่ยครับวิ่งวิ่งเลยนะครับวิ่งตามสไลด์สับขาวิ่งตามแต่ว่าบังทางไว้ไม่ให้เข้ากลางให้ออกด้านข้างนะครับบังวิ่งมานะครับเห็นไหมครับว่าความเร็วของยูกิเนี่ยสับประมาณแบบ3 3 2ถึง3 9เลยนะกับตัวผู้บุกเนี่ยก้าวเดียวนะครับ ความเร็วนี่ต้องถือว่าเร็วจีนะครับสำหรับคาวามุระเสร็จแล้วเบรกนะครับเบรกแล้วหยุดนะครับหยุดแล้วดัก เห็นไหมครับพอเขาคนบุกเนี่ยเขาหยุดยูกิก็หยุดนะครับเบรกแล้วหยุดนะครับการเปลี่ยนทิศทางนะครับแต่แล้วเขาออกบอลยูกิทำไงตาม pressure ต่อแล้วก็ over screen อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า ทีมสีขาวได้ hand off นะครับคาวามุระก็ต้องดิ้นออกข้างบนนะครับเนี่ยครับตามเห็นไหมครับประกบชิดอย่างในคลิปที่ผมให้ดู ที่เป็นไวรัลไปรอบที่แล้วที่เด็กเขาป้องกันสไลด์ป้องกัน pressure นะครับ นี่คือของจริงนะครับยูกิคาวามุระเข้า pressure คุณบอกว่ามีคอมเมนต์บอกว่าฟาวทำอย่างนี้ฟาวคุณดูดิกรรมการเขาไม่เป่านะครับเนี่ยเขาก็ไล่เห็นไหมครับแล้วโดนบีบ ยูกิก็ pressure ต่อนะครับ pressure ต่อแล้วแย่ง steal พยายามเอามือเขี่ยไปที่บอลนะครับสุดท้าย เป็น backcourt violation นะครับยูกิคาวามุระสามารถ defend ช็อตนี้ได้สำเร็จนะครับสุดยอดจริงๆครับสำหรับ